ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ I am PIMMIE และแกะกล่อง ไม่ใช่แกะกล่องของติ่งนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะของที่ไม่ใช่ของติ่งกันบ้าง แต่ว่าก็ยังอยู่ใน หมวดที่มีความจีนๆอยู่ นั่นก็คือ ขนมแล้วก็เครื่องดื่มจากจีนนั่นเอง ด้วยความที่เราเป็นติ่งจีนใช่ไหมทุกคน แล้วทีเนี้ยเวลาเราดูรายการหรือว่าเราดูศิลปินของเราอะเราก็จะเห็นพวกขนมเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้ ที่เขาดื่มแล้วเราแบบเฮ้ยเราอยากจะลองบ้างอะทุกคน แล้วเราก็ไปเจอร้านหนึ่งใน Shopee นะคะร้านนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ ลิงก์ของร้านไว้ที่ description ด้วย คือร้านเนี้ยเขาขายของที่เป็นอาหารของจีนอะเยอะมาก นี่ก็คือ เลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วก็แบบอันนี้อยากกิน อันนี้อยากกิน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 นะคะ พอสั่งมาแล้วก็คือแบบโอ้โหเยอะมาก เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแกะให้ทุกคนดูกันว่าที่เราซื้อมามีอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะทุกคนกล่องใหญ่มากเวอร์ คือจริงๆเราก็ไม่ได้สั่งมาหลายชนิดขนาดนั้น แต่ว่า เราสั่งมาชนิดนึงอะหลายชิ้นไงมันก็เลยหนัก ตื่นเต้นแล้วอะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห เต็มกล่องเลยนะคะทุกคน เรามาดูที่ อย่างแรกกันก่อน อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เรากดสั่งเลยนะคะ ก็คือ นี่ หม้อไฟร้อนเองของจีนนะคะ จื้อไห่กัวนั่นเอง นี่ เราสั่งมา2รส ขออนุญาตวาง จื้อไห่กัวนะคะ ก็คือเป็นหม้อไฟกึ่งสำเร็จรูปเนาะ ซึ่งเราเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วนะอันนี้ อยู่ในช่องเราเองลองไปเลื่อนดูได้เลยนะคะ อันนี้เป็นรสหมู แล้วก็อันนี้จะเป็นรสเนื้อนั่นเอง ความจริงมันก็มีแบบว่าที่เป็นน้ำซุปใช่ไหม แล้วก็ ให้เรามาซื้อหมูซื้อผักอะไรมาใส่เอง กับแบบนี้ที่เป็นกึ่งสำเร็จรูปเลยก็คือเขามีทุกอย่างอบแห้งมาให้แล้วนะคะ เราก็แค่ใส่ใส่ใส่แล้วก็ เขาจะมีอันที่แบบว่า ให้ตัวให้ความร้อนน่ะทำให้มันร้อนเองโดยที่เราไม่ต้องต้มนะคะ สะดวกมากเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ไปตลาดซื้อหมูซื้อไก่แบบเราก็คือ จบ
A few moments later.
นี่เสร็จแล้วนะคะ หม้อไฟจื้อไห่กัวรสเนื้อนั่นเอง โอ้โห แซ่บมาก ชิ้นต่อไปนะคะทุกคน อันนี้เราอยากกินมานานมาก มากที่สุด นี่ ชามะนาววิต้านะคะ เป็นกล่องอย่างนี้ สั่งมา 5 กล่องเลยทุกคน มาเป็นแพ็คนะจ๊ะ อันเนี้ย มันเป็นความทรงจำในวัยเด็กของเราอะทุกคน คือเราเคยไปเข้าค่ายที่จีนใช่ไหม แล้วก็ ชามะนาวอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราชอบกินมาก คือมันจะอยู่ในตู้ขายน้ำที่ใต้หอของเราตอนที่เราไปอยู่จีนเนาะ แล้วแบบ มันเป็นเครื่องดื่มที่เฟรชมาก แล้วก็ ไม่ได้กินมาประมาณ 6 ปีได้แล้ว 6-7 ปีอะตั้งแต่เราอยู่ม.5 นะคะ จนตอนนี้เราเรียนจบแล้วอะคือเราตามหามานานมาก แล้วร้านนี้ก็มีให้เรา <laughs> ปลื้มใจ ตอนนั้นรู้สึกว่ามันจะ ประมาณ 2 หยวนเองมั้ง แต่ไม่รู้ว่าสมัยนี้มันขึ้นราคาหรือยังเนาะ ก็สานฝันความทรงจำในวัยเด็กของเราทุกคน ถึงคิวชามะนาวในตำนานของเราแล้วนะคะ คิดถึงมากเลยอ่ะ คือกินครั้งสุดท้ายตอนประมาณม.5 นะคะ คือรสชาติของเขาอ่ะ มันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดหรือหวานมากเกินไป มันแบบกำลังพอดีพอดี คิดว่าใครหลายๆคนก็น่าจะชอบเหมือนเรานะคะ คราวหน้าต้องสั่งอีกแน่นอน ไม่พลาดนะคะ คือเขาบอกว่านี่ เป็นชาแท้นะคะ แล้วก็มะนาวแท้ด้วย รสชามะนาวนี่ เจินฉากับเจินหนิงเหมิง อร่อยมาก คิดถึงมาก ต่อมาทุกคนนี่ ยังคงเป็นชามะนาวอยู่นะคะทุกคน คังชื่อฝูปิ้งหงฉา อันนี้เราเห็นมาจากรายการช่วง 2019 นะคะ คือเขาก็เป็นสปอนเซอร์ของรายการเหมือนกัน แล้วก็เมนของเราเอง เหอลั่วลั่วนั่นเองนะคะ ก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ของเจ้าชามะนาวอันนี้เหมือนกัน ด้วยความที่เราชอบชามะนาวอยู่แล้วทุกคนเราก็เลยอยากลองกินดู ก็เลยซื้อมา 2 ขวดนะคะ นี่ คังชื่อฟุปิ้งหงชา เป็นชามะนาวนั่นเอง ยี่ห้อนี้เราเห็นครั้งแรกตอนรายการช่วง 2019 นะคะ เขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการ แล้วก็ต่อมา ชายี่ห้อนี้ก็ได้ไรซ์3คน นานๆ ลั่วๆ แล้วก็กวงๆนะคะ 3 คน เป็นหลานจ้านตุ้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ เราไม่รู้ภาษาไทยอะ อารมณ์เหมือนพรีเซนเตอร์หรือว่าคนที่ไปทำกิจกรรมอะนะคะ เห็นคนกินเยอะมาก จนเราอยากรู้เลยว่ารสชาติมันเป็นยังไง เราก็จะมาลองชิมดูกัน ถ้าอร่อยเราก็จะซื้อซ้ำอีกแน่นอน ไหนๆก็ไหนๆพูดถึงไรซ์แล้วก็ใส่แก้วไรซ์ซะหน่อย มันอารมณ์ไอซ์ทีเนาะ นี่ เพราะว่ามันเป็นแบบ ชาไอซ์ทีปิงคือ เย็นนะคะ ก็คือ สดชื่นมาก กลิ่นมะนาวเขาอาจจะไม่ได้เยอะมากเหมือนอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นแบบกล่องที่เรากินไปอันแรกอะเนาะ อาจจะไม่เท่าวิต้าแต่ว่า ก็ให้ผ่านนะคะ ชิ้นต่อมานะคะเป็น 2อย่างนี้ เป็นชานมนะคะทุกคน อันนี้เป็นชานมรสธรรมดา แล้วก็อันนี้เป็นชานมชีส สานฝันคอชานมอีกแล้ว อันนี้เราไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่ว่ามันน่ากินดีเราก็เลยลองสั่งมาชิมดูนะคะ ชานมชีสนะคะ นี่ตรงนี้เขาเขียนว่าชีส ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยกินยี่ห้อนี้เราต้องลองชิมแล้วนะจ๊ะ กลิ่นเขามีความหอมมัน รสชาติ นุ่มๆละมุนนะคะ แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่า มันดูเหมือนแบบไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่อ่ะ ไม่หวานมากแล้วก็ <laughs> มีกลิ่นหอมเล็กน้อย ก็อร่อยดีแต่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยถูกใจเรา อันนี้เป็นอันแรกเนาะที่เรากินแล้วรู้สึกว่า ก็ เฉยๆ หอมๆมันๆ แต่ว่ารสชาติไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้น อันนี้เป็นชานมรส original นะคะทุกคน กลิ่นเป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือกลิ่นชานมนั่นเอง จะชอบกลิ่นอันนี้มากกว่ากลิ่นชาชีสนะ รสชาติพอใช้ได้ แต่ก็สำหรับเรายังไม่เข้มข้นเท่าไหร่เหมือนกัน อันนี้จะหอมชามากกว่าหน่อยนะคะ อร่อยดี ชอบมากกว่าชาชีส โอเคเลยอันนี้ ไม่ค่อยหวานมากด้วย สำหรับเรารสชาติอ่อนไปนิดนึง ถ้าเกิดเข้มข้นกว่านี้อีกหน่อย สุดยอด ชิ้นต่อมานะคะทุกคน คิดว่าสาย Survival น่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ นี่ทุกคน เจินกัวลี่นั่นเอง เป็นนมโยเกิร์ตนะคะ ถ้าจะให้พูดก็คือ สมมุติว่ารายการช่วงใช่ไหมช่วงอะไรเงี้ยสปอนเซอร์ของเขาก็จะเป็นเสี่ยวหม่านยาว ส่วนทางฝั่งของชิงหนี่นะคะ หรือว่า Youth with You ก็จะเป็นเจินกัวลี่ที่เป็นสปอนเซอร์ให้นั่นเอง คือเราก็เห็นศิลปินเขาก็นั่งซดในรายการแบบอร่อยมาก อยากจะลองดูเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นรสพีชซากุระนั่นเอง ความจริงมันมีอีกรสหนึ่งด้วยทุกคน สตรอเบอรี่กุหลาบ แต่ว่าเราไม่ได้สั่งมาไว้มีโอกาสคราวหน้าเราก็จะสั่งมาชิมเหมือนกันนะคะ มาลองชิมเจินกัวลี่รสพีชซากุระกันดีกว่าเจินกัวลี่เขาจะมีความเป็นนมมากกว่าเนาะ ก็คือแบบจะเป็นน้ำเลย ไม่ค่อยเป็นโยเกิร์ตสักเท่าไหร่ แล้วก็รสชาติเขากลมกล่อมคือชอบ ด้วยความที่เราชอบพีชอยู่แล้วอะเนาะ แล้วถ้าเกิดแบบว่าเปรียบเทียบระหว่างนมโยเกิร์ต2ยี่ห้อนะคะ ที่เราเคยกินมาแล้วก็เป็นรสพีช เรารู้สึกว่าเราชอบอันนี้มากกว่า เราชอบเนื้อสัมผัสของมัน แล้วก็เขามีวุ้นมะพร้าวด้วยนั่นเอง จริงๆขวดนางก็แอบใหญ่อยู่เหมือนกันนะ 230 มิลลิลิตร แล้วก็รสชาติมันไม่ได้เป็นนมเปรี้ยวขนาดนั้น มันคือนมรสผลไม้เลย หอมหอมพีช แล้วก็ในช่วงที่รายการ Youth with You on อยู่นะคะ ก็สามารถโหวตผ่าน QR code ในฝาของเขาได้เหมือนกัน เจินกัวลี่ เจิ้นห่าวเฮอ
茶香遇果粒，青春又见你。真果粒，活力如影，引领者。
แล้วก็อย่างสุดท้ายทุกคน อันนี้เป็นขนมนะคะ นี่ห่อจิ๋วมาก น่ารักมาก เฟิงชื่อหายใต้เป็นสาหร่ายรสหม่าล่านั่นเอง อันเนี้ยเราแอบเห็นพี่โม่ก็คือเมนของเราเองนะคะ หลินโม่นั่นเอง เขากินอยู่เราก็เลยแบบ เอ๊ะ มันอร่อยเหรอ เห็นห่อแบบจิ๋วๆอย่างนี้ น่าสนใจดี แล้วก็เลยลองสั่งมาชิมดูเหมือนกัน นี่เจ้าสาหร่ายรสหม่าล่านะคะ ตรงห่อตรงนี้มีรูปนาจาอยู่ด้วย <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ คือกลิ่นมันแบบ กลิ่นดูเผ็ดมากเลยอ่ะ แล้วก็มันจะเป็นเส้นๆอย่างนี้นะทุกคน อ๋อ นี่มันจะเป็นอันเล็กๆอย่างนี้ มันก็หนึบๆนะทุกคน แล้วก็มีกลิ่นหม่าล่านิดหน่อย อร่อยดีเพลินๆ สุดยอด สุดยอด หรือเวลานั่งเมาอะไรกันเงี้ย แล้วก็นั่งกินอันนี้คืออร่อยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดมากนะ เพลินดีทุกคน เฟิงชื่อหายใต้ ยี่ห้อ ห้วยหลงซัมติง นี่ อร่อย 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 ผ่านให้ผ่านชอบกิน
ขนมอีกอย่างหนึ่งก็คือเต้าหู้เหม็นฉางชานะคะ เป็นห่อเล็กๆแบบนี้ อันนี้เราไม่ได้ซื้อมาพร้อมรอบสาหร่ายนะ เราซื้อมาทีหลัง แต่ว่าเราลองชิมไปแล้วสีเขียวนะคะ อร่อยดีทุกคน สีเขียวอันนี้เป็นรสกระเทียม แล้วก็สีแดงเป็นรสผงยี่หร่า สีแดงยังไม่ลองกิน เดี๋ยวค่อยลองกินดู มันเป็นเต้าหู้เหม็นที่ไม่เหม็นน่ะ คือเปิดออกมาแล้วกลิ่นกระเทียมคือชัดมาก แต่ว่าไม่ได้กลิ่นเต้าหู้นะคะ มันไม่เหมือนแบบที่รถเข็นน่ะ อันนั้นคือกลิ่นเต้าหู้โอ้โห อันนี้พอกินได้สำหรับคนอยากลองชิมดู เพลินๆดีเหมือนกันนะคะ ชิ้นเล็กๆ ชอบอันนี้อร่อย
เป็นไงบ้าง คือทุกคนเยอะมากของกินเต็มบ้านกันเลยทีเดียว คราวนี้นะคะ น่าจะอยู่กันได้อีกเป็นเดือนเลยนะคะ <laughs> ไม่ต้องซื้อใหม่แล้ว ไม่ต้องไปแบบร้านค้าอะไรแล้ว เยอะมาก ไว้ถ้ามีอะไรน่าสนใจเราก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวลิงก์ของร้านเราจะใส่ไว้ข้างใต้คลิปนี้นะคะ สามารถไปดูกันได้เผื่อใครอยากจะกินเหมือนเรา นี่ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย